สวัสดีครับทุกคนมาพบกันกับ Thasith Channel แล้วนะครับซึ่งในวันนี้น่ะเราก็จะพาทุกคนมาที่เกาะเกร็ดนะทุกคนจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเจดีย์เอียงนั่นเองซึ่งเจดีย์เอียงเนี่ยไอเจดี <laughs> ซึ่งเจดีย์เอียงเนี่ยก็จะ มีคาถาที่เขาไว้บูชานะครับทุกคนซึ่งก็จะได้พร ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ทำบุญจุดธูปเทียนอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเอามาไหว้เจดีย์เราจะไปไหว้เจดีย์เอียงกันเลย
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์แล้วนะครับ ก็คือเจดีย์เอียงนั่นเองครับ ตอนนี้นะเราก็จะเที่ยวเกาะเกร็ด One Day Trip ที่นนทบุรีกันเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพนะทุกคน ไปเช้าเย็นกลับได้เลย ซึ่งของอร่อยนี้ งานเนี้ยก็มีเยอะมาก ซึ่งเป็นที่ที่หนึ่งเนี่ยที่มีอาหารหรือว่าของกินหรือว่าเครื่อง ประดับหรือว่านู่นนี่นั่นเป็นแฟชั่นกลับบ้านไปโชว์ได้นะครับ ซึ่งขับรถมาที่จอดรถครับ ก็จะมีแบบเรืออะไรแบบนี้ก็จะจอดได้ ค่ารถจอด 30 บาท จอดได้ทั้งวันเลย แบบนานมากเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็จะเดินไปข้ามเรือนะครับทุกคน ท่าเรือคนละ 3 บาทเอง ไม่แพงนะทุกคน ประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็จะมีที่นั่งให้ทุกคนได้รับชมวิวด้วยนะคะนี่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงท่าเรือที่เราจะไปซื้อของกันแล้ว นี่ วัดก็สวยงามแบบสวยมากๆเลยอะทุกคน แล้วก็แบบมีเนี่ยมันเป็นบรรยากาศแบบสวยเป็นงานวัดอะไรอย่างเงี้ยสีทองอร่ามเลย แล้วก็เดินเข้าไปในวัดเนี่ยก็จะมีตลาดขายของยาวถึงข้างในเลยนะคะทุกคน ก็แบบมีถึงตลาดริมน้ำเป็นซอยแยกหมู่บ้านอะไรแบบนี้เหมือนเป็นหมู่บ้านนะจริงไม่ใช่นะเป็นแบบขายของแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านนะทุกคน
ของที่นี่นะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่มีหลายอย่างนะคะ หรือผู้ใดจะขึ้นไปไหว้พระ
ทุกคนนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านโอท็อปต้นแบบนะครับนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทอดผักทอดที่นี่อ่ะขึ้นชื่อเลย ใครมาที่เนี่ยต้องลองแวะชิมกันบ้างนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยได้พลาดแน่ๆเพราะว่าของที่เนี่ยอร่อยกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบผักทอดดอกไม้ทอดนี่ทุกคนก็จะมีแบบดอกไม้นานาชนิดเลยนะครับ ทุกคนก็จะมีแบบเฟื่องฟ้ากล้วยไม้แล้วก็แบบอย่างอื่นด้วยมีกุ้งมีปูด้วยนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้แบบเอาไว้กินเล่นๆนะ แล้วเขาก็แบบ นี่ใส่แบบนี้เลยนะครับทุกคนรสชาติเนี่ยก็จะหวานๆมันๆนะครับ
ก็อร่อยนะ นี่ดอกอะไรเฟื่องฟ้าอันนี้เฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า นะ มีกุ้งด้วยนะ ดอกไม้ทอดผักทอด ที่นี่ก็ขึ้นชื่อลูก
รับอะไรดีคะไอติม <laughs> สองถ้วยนะคะ ใส่นมใส่ถั่วไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่สอนโรยถั่ว หมด50 บาทค่ะ ของคุณ
เฉาก๊วยหนึบๆไหม อะไร เป็นไงไอติมรสชาติเป็นไงกะทิสด
อร่อยเพื่อน
สนใจไหมล่ะสนใจไหมล่ะขนมสนใจไหม
ขนมมีแค่นี้นะคะ คะรวมได้เลยนะคะ
สวยจังเลย สนใจไหมลองชิมไหม เอาไหน
ไม่หวานมาก
มันไม่หวานมากค่ะ
เนื้ออ๋อมีให้ชิมด้วย
แล้วก็อันนี้จะเป็นสัมปนีกะทิสดค่ะ ต้องใช้มือหยิบชิม เป็นขนมไทยโบราณเป็นขนมมงคลหาทานยากค่ะ เด็กเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จัก
ลองชิมนี่ลูก
หยิบเลยค่ะ
หยิบได้เลยเหรอ
อันนี้ต้องใช้มือหยิบ
อร่อยนะหอมหอม อ่ะดอกบัวไหมดอกบัวเนี่ย เอารักพ่อไหมรักพ่อไหมเนี่ย
รัก
ไม่รักเหรอ
รัก หมูเด้ง
นี่อะไรหมูเด้งมีหมูเด้งด้วยเหรอโอเคให้พี่เขา ขนมอะไร ข้าวตอกข้าวตู มันคืออะไร
อันเนี้ย
มันคืออะไรล่ะ มันคือเอาไปทำอะไรตั้งโชว์
โอเคนะทุกคนเนี่ยวันนี้นะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมากินนี่เลยขนมอาลัวนะทุกคน อันนี้เขาใช้ฝีมือนะคะทุกคนเป็นหัตถกรรมนะใช้แบบมือตัวเองเนี่ยในการทำขนมแบบนี้เห็นไหมทุกคนคือสวยมากนะอันนี้จะเป็นเหมือนดอกเลยอะ ดอกอะไรเนี่ย
มีดอกบัวด้วย
อันนี้ดอกบัว เราจะมีกินมีหมูเด้งด้วยนะทุกคน เราจะลองมากิน
หมูเด้งกล้ากินเหรอ
กล้ากินดิ
อ่ะลองกินนี้ลองชิมนี้ลองชิม
เราชิมหมูเด้งกันนะทุกคน นี่ก็คือหมูเด้งของเรา
คุณกล้ากินหมูเด้งเหรอ
ก็
อ่ะลองดู
มากินกัน หมูเด้งหัวขาดไปแล้ว แม่กล่องละ30แต่ว่า ราคาเนี่ยอร่อยอ่ะ จะคิดว่าอร่อยมาก เพราะว่ามัน คือมีความหวานลงตัวมันกลมกล่อมมากแล้วก็อันเนี้ยที่กล่องที่ผมได้มา100นะทุกคน
กันมาเลย
หอมมากทุกคน เนี่ยมันหอมแบบเทียนอะอบเทียนแบบเนี้ย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่จะเป็นข้าวเตี๋ยวเรือนะครับ อร่อยมากทุกคน แย่งหมดไปตัวลงละ
เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่า
เนี่ยทุกคน นี่จะเป็นลูกชิ้น
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
กินเลยกินเลย
อร่อยมาก โอเคทุกคนนะแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมากิน อาลวยอันนึงเลยนะครับ รูปดอกไม้ทุกคน นี่ น้องก็น่ากินมาก นะทุกคนคือมันดูแบบสวยมากอ่ะ เนี่ย เราจะมาลองชิมดอกไม้กัน
เมื่อกี้กินอะไรกันนะดอกไม้ทอด
ค่ะเมื่อกี้กินดอกไม้ทอดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ค่ะ แล้วก็รสชาติอันเดิมอะ หวาน ละมุน
หอมด้วย
ลองชิม ขนมอะไรอย่างหนึ่งอ่ะขนมอะไรอะ
อารัว หอมหอมอบควันเทียน
ฮะ
หอมอบควันเทียน
ค่ะทุกคน อร่อยเรามากินใบไม้กันดีกว่า อืม อร่อย
ก็ไกลอยู่นะ
อยากได้อ่ะ แจกันจิ๋ว15สองใบ25โอเค
ทำไมลูก
อืม
อ่ะให้ลุงใส่
อันนี้แป๊บนึง แม่
นี่ขนมโขนี่ขนมโขเคยเห็นไหมลูก
เอ อ ซื้อก่อนเร็วๆแม่ลองก็
ต้องหัดปั้น น่ากินอ่ะ
ไม่แพงไม่แพง
ไปก่อน ว่าถ้าร้อนเรียน
อันนี้ก็จะเป็นแบบมีของขายเยอะมาก มีทั้งหมวก มีทั้งกระเป๋า นี่ซื้อกลับบ้านไปได้เยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเหมือนเครื่องประดับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมไทยโบราณนะครับ แปลกๆเนี่ยมีเยอะเลยที่เราไม่เคยเห็นกัน ในบุพเพสันนิวาสก็มีนะทุกคน นี่ ขนมไทยนะทุกคน อันนี้เสน่ห์จันทราทองเอก ดาราทองวุ้นกรอบก็มีนะครับทุกคนอาลัวดอกไม้ อันนี้ก็เป็นทองอินทนิล มัชมาศอะไรแบบนี้ หินฟ้าทอง นี่เต็มไปหมดเลย
ทีละชิ้นนะมันญี่ปุ่นเผือกปลูกในไทยทั้งหมด เริ่มเลย
ลองชิมดู
อ่า
<laughs>
มันเป็นไรว่าอร่อยมาก
เป็นไง เป็นไงลูก
อร่อย
อร่อยเอาไหมเอาไหม
นี่คุณแม่ก็ต้มมัดดูทานได้ครับกล้วยเนี่ยกล้วยสวนไม่ตองอ่อน
อันนี้คือต้มมัดจริงๆเหรอคะ
ใช่กล้วยสวนไม่ตองอ่อน
มันเล็กอ่ะ
สวยอร่อย
เอาไหม เนื้อหนึบเลย ลองไหมลองไหม ลองไหมของคุณ
หวานอร่อยทองหยอด
อืม
ครับ
อร่อย
วันนี้อวดทองหยอดนะครับทองหยอดอร่อยมากทำด้วยไข่ไก่นะครับ
เอาไหม อืม อืม
มีแป้งเล็กน้อยผสมอยู่นะครับทานทีละชิ้นหวานมากอร่อยมาก
โอ้
ไว้ปากเผ็ดๆล่ำเลย
โอ้ นะคุณลุงร้านอะไรคะเนี่ย
จ้าจ๋าขนมหวานมีอะไรมีเพจอยู่นะ
อืม
ป้อนแม่
อ่ะกินเลยลูก
ป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนป้อนป้อนมาชิ้นนึง
เอาเอาไหม หรือจะเอาคนอันเนี้ย มันจะไม่ขนม
ไม่รู้ว่าชอบหวานเปล่า
จะเอาไหมลูกเอานะ
ข้าวต้มมัด
เอาข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดเท่าไหร่ครับ โอ้ยขนมหนุ่มเดี๋ยวดูที่ลูก
ชื่ออะไร ดูถ่ายรูปได้ดูถ่ายรูปไปดูเล่นได้ วันแห่งความรักอะไรก็มาซื้อได้
นี่วุ้นนี่วุ้นถ้าสิดูสิ อร่อยดอกไม้
ไปเที่ยวมาก็ได้ค่ะ
นะ
เดี๋ยวนำไม้ไปลุงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
เอาไหม
อิสระได้หรือดูแกก็ว่า
ไม่เอาแล้ว
เนี่ยจ๋า
อิ่มแล้ว
เผื่อคนเข้ามาเขาจะได้มาร้านถูกไงลูก เจ้าจ๋าขนมหวานโอเค
Round the
ที่มันมีในเรื่องนี้นั่นหรือเปล่าเคยสันนิวาสหรือเปล่า จริงไหมลูก
นี่อันนี้ขนมช่อม่วงนะครับ น่ากินมากๆเลย นี่ มีแต่ขนมที่แบบสวยน่าทานทุกคนต้องมาลองชิมกันนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย แล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะที่นี่เนี่ยเขามีกล่องสุ่มให้สุ่มกันด้วยนะ ซึ่งแบบมีเยอะมากตั้งแต่เบบี้ทีก็มีอะไรแบบนี้ ตั้งแต่กล่องนี้เล็ก10 บาทจนถึงกล่องเบบี้ที550ก็มีนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นขนมไทยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลหุ่นยนต์ที่เขาต่อมาขายนะครับทุกคน ดูสีสวยมากๆเลย เป็นสไปเดอร์แมน แบทแมน แล้วก็ตัวอะไรต่างๆเต็มหมดเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นของจิ๋วๆประดับประดับสวยงามน่ารักเอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนหม้อปั้นดินเผา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอติมหลอดโบราณนะครับทุกคน อันนี้อร่อยมากๆเลยนะ มีหลายๆรสให้เลือกเลย มีน้ำเขียวน้ำแดงโคลาสไปซ์ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาเยอะมากด้วยแกะสลักสวยงามเลย เป็นทั้งโคมไฟเป็นทั้งนู่นทั้งนี้ทั้งนั่น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทานะทุกคนก็จะแบบใส่แม็กกี้อะไรแบบนี้
อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นน้องแอปเปิลกับน้องแมงโก้ที่เราได้มาอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะทุกคน4อัน40ชิ้นละ10 บาท อันนี้จะเป็นโคลาที่เด็กๆเขาจะนิยม ผูกกับกระเป๋าส่วนนี้จะเป็นตังมีขนมไม้กรอบๆแล้วก็อันนี้จะเป็นไข่นกกระทานะทุกคนส่วนอันนี้ที่เรากินอยู่ก็จะเป็นไอติม เขาเรียกว่าอะไรนะเอ็มหลอดเหรอ อันละ5 บาท มันจะเป็นไข่นกกระทานะคนลองชิมกัน อร่อยมาก เฮ้ยอร่อยอ่ะ มันเหมือนแบบ ไข่แล้วก็ ที่มีแบบอะไรคะมัน ก็คือเขาราดซอสมามันผักข้างล่างก็ อร่อย คุ้มราคามาก20ผักข้างล่างเนี่ยเอากินกับไข่แล้วมันลงตัวอ่ะคน เอาดูไปรอบนึง อร่อยมาก ชอบอร่อย เรามาลองกิน ข้าวต้มมัดกันดูดีกว่า อ่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้กินแล้ว ยังไม่ได้กินอีกเหรออ่ะเอาเข้าไป นี่ รู้สึกว่าร้านนี้ก็อร่อยอ่ะ อร่อยอันเนี้ย สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแบบหวานหวานเพราะอันนี้อร่อยนะทุกคนมันไม่ได้หวานมากแล้วก็ไม่ได้ขมไม่ได้แบบจืดมากไม่ได้เค็มไม่ได้เปรี้ยวอะไรทั้งอย่าง มีความหวานแบบไม่ได้หวานมากทุกคนแล้วก็ อร่อย อันนี้อร่อยมาก นี่อ่ะเรามาลองกิน กรอบมาก เฮ้ย มันกรอบอร่อยนะ เฮ้ย มันหวานก็แบบคนคือ มันกรอบมากแล้วคือความหวานคือ หวานอ่ะ แล้ว อร่อย
หวานมัน
ประมาณนั้นอ่ะทุกคน มันหวานมัน
ไหนเอาให้ชิมบ้าง
ลอง อร่อย อร่อยจริง
หอม
ทำวันต่อวันได้เลย เต็มเกือบเต็มนี่
อ่านเป็นไหมอ่าน
ไปไปไปลองเดินไปดู
นี่ไงถึงแล้ว
ไปเดินไปเดินไป
ขอซื้อกาแฟกินก็3แก้ว
ไม่กินกาแฟนะ
ว่ามีชาด้วย
มีชา
อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นชาเขียวกับโกโก้นะทุกคนอันนี้เป็นเย็นนะทุกคน นี่ปั่นปะ ฮะ
กินแล้วจำไม่ได้
โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนี่ ชาเขียวทุกคนมันดูน่ากินมากเห็นไหม อันนี้ข้างบนอะ ทุกคน คือชาเนี้ยมันมีความหวาน มันแล้วแบบไอฟองข้างบนอะมันก็อร่อยด้วยแล้วก็มีแบบผงชาเขียวซึ่ง อันเนี้ยอร่อยมากทุกคน ราคา60 บาทแต่ว่าก็คุ้มเลยนะทุกคนไม่ได้คุ้มอย่างเดียวนะอร่อยด้วยหวานด้วย แบบลงตัวมันคือมันอร่อยอะกลมกล่อมอะ อร่อยมาก
ทำไมห้อยขาด้วย
ทุกคนตรงนี้เขามีห้อยขาเลยนะทุกคน
ไม่กล้าห้อยใช่ไหม กลัวตกลงไป
ไม่ใช่อ่ะ
เขาห้อยไปเดี๋ยว
เอาห้อยได้ ห้อยดีกว่า นี่ข้างล่างมันแล้วมันข้างต้น
เอาขาเหยียบไป
รับไปแล้ว นี่ห้อยได้
ปลาตอดไหม
ถามได้เนาะโอ้ยชีวิต นี่เราขอเอาชินจังมา ว่าชินจังเขาตกอ่ะ เป็นทาเนยนะคนแล้วก็ใส่โอวัลตินด้วยนะครับ
เอาชิมที่เป็นยังไงขนมปังปิ้งอะไรภูเขาไฟไหม
นี่
ขนมปังเท่าไหร่35 บาท
35อร่อยมาก อร่อยมาก อ๋อต้นใหญ่คืออันนี้
แม่ขอต้นใหญ่เถอะ
แค่นี้ คือปะล่ะ นะคะไม่อยู่
ไม่ใส่สารกันบูดจ้า
ซื้อดีกว่ารอบนี้เป็นหมูเด้งที่เด้งจริงๆนะทุกคน
วุ้นหมูเด้ง
น้องเด้งอ่ะ
มากินไป
ไม่กล้ากิน <laughs> เหมือนจริง อันนี้จะมางับหัวน้องกัน นี่หัวน้อง ไปกินกันเลยทุกคน
จิตใจทำด้วยอะไร
กินเองวะล่ะ กินน้อง กินดอกไม้
เท่าไหร่หมูเด้งเท่าไหร่
25นะทุกคน
อ่ะกินไป
ทุกคนน้องหมูเด้งดิ มาแล้วกลัว งับหัวน้องกัน เอ้ยอร่อยนะ เล็กตายแล้ว อร่อย ทุกคน นี่ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวันนี้อิ่มแล้ว บ๊ายบาย